สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามทุกท่านวันนี้ที่สถานพินิจ
เอ่อ
จังหวัดนราธิวาส
จากทางสสจ
โดยการต้อนรับจากผู้อำนวยการสถานพินิจพ่อบ้านและเจ้าหน้าที่เพื่อเข้าตรวจประเมิน
เอ่อน้ำน้ำดื่มเป็นน้ำเปล่าแต่เนี้ยอ่ามีตู้กดน้ำ
โดยมีคณะกรรมการประเมินปฏิบัติต่อเด็กและเยาวชนตามมาตรฐานหน่วยงานที่รับการประเมิน
อ่าซึ่ง พยายามสร้างแบบว่า
สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาส
สร้าง ว่าจะบอกตรงๆผมไม่ต้องไปดูอะไรมากนะครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยทีมงานผู้ให้การประเมินประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิและประธานกรรมการ
ใช่ เสื้อใส่ประจำวันเนี่ยครับเอ่อของเราก็จะมีเสื้อตัวนี้เพิ่มเข้ามาเพิ่มเสื้อ
นายสมโชติเสาศรีอ่อนตำแหน่ง
แล้วก็ มี
ประธานกรรมการสงเคราะห์สังกัด
เอ่อ
สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน
เสื้อ จะมีเสื้ออีกรุ่นหนึ่งที่ที่เขาจะใช้แหละก็คือเขาก็จะจัดการของเขาเองมาซักเอง
จังหวัดนราธิวาสกรรมการสงเคราะห์ นางภาวนาพรถาวระ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษานางมณี
คือโดยภาพรวมที่ดีขึ้นเยอะแล้วก็ความสะอาด
กรดแก้ว ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสาธารณสุข หลังจากการตรวจสอบชมสถานที่จริงในพื้นที่
ครับในส่วนของ
อาคารหลับนอนอาคารพยาบาลห้องครัวห้องเรียน
ห้องน้ำห้อง
ห้องสมุด
อาบน้ำอะไรที่เข้าไปชมเป็นไงบ้างครับคิดว่า
แล้วมาสรุป เพื่อให้คะแนนการประเมินเพื่อการรักษามาตรฐานและพัฒนาต่อไปของสถานพินิจจังหวัดนราธิวาส
จะจะได้มีการประเมิน คะแนนถึงประมาณไหนครับพี่นีครับในฐานะ ครับสวัสดีครับผู้ประเมินตรวจสอบสถานพินิจวันนี้ภาพจริงไปแล้วนะครับ
สำหรับ นางภาวนาพรถาวระซึ่งเป็นกรรมการสงเคราะห์แล้วก็ได้รับคำสั่งแล้วก็ได้มาดูแลในความเฉพาะด้านในเรื่องของด้านการศึกษา แต่วันนี้เราก็ไปดูกันทั้งสามท่านแล้วก็ทั้งเรื่องของการกินอยู่หลับนอนที่เป็นด้านที่หนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องของการศึกษาซึ่งเป็นด้านที่สองแล้วก็เรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมที่เป็นด้านที่สามแล้วก็ด้านที่สี่การเคลื่อนย้ายเด็กและเยาวชนก็ขออนุญาตพูดในภาพรวมนะคะจากที่เป็นกรรมการประเมินมาก็ มีความรู้สึกว่าสำหรับปีนี้ การบริหารจัดการของ สถานพินิจสามารถทำได้ดีทีเดียวนะอยู่มีอาคารสถานที่
ความเป็น
ไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องพยาบาลหรือห้องเรียนหรือแม้กระทั่งห้องสมุดค่ะของที่ขอชื่นชมก็คือมีการบริหารจัดการได้ดีทีเดียว
ต้ม อ่าครับ
ในเรื่องของการส่งเสริมให้เด็กได้ มีการนอกเหนือจากการดูแลตัวเองแล้วยังสามารถดูแลเพื่อนได้อย่างเช่นเรื่องของการซักรีดเรื่องของการ
อ่าครับ
ดูแลความสะอาดนะคะคนที่มีความสามารถเฉพาะด้านก็ได้รับการส่งเสริม ก็สามารถดูแลคนอื่นได้ในส่วนตรงนี้แต่ที่ น่าประทับใจก็คือในส่วนของห้องพยาบาลที่ค่อนข้างจะมีความเหมาะสม
ครับ ครับ
ที่มีความอากาศถ่ายเท นะคะกันอีก
พ่อบ้านจะเพิ่มเติมอะไรไหมครับพ่อบ้านสิ่งที่ต้องให้ต้องปรับปรุงอะไรเนี่ยคิดว่าต้องต้องดูแล เพิ่มเติมตรงไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็อยากจะเพิ่มเติมเรื่องการดูแล เรื่องรักษาความปลอดภัยเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่ ไว้สำหรับดูแลเรื่องเหตุฉุกเฉินต่างๆในในหอนอน
ว่าแสดงว่ามีอุปกรณ์เรื่องวงจรปิดหรือว่าความพร้อมการประสานงานเครื่องสื่อมือมือสื่อสารอะไรเนี่ย
ครับ
ต้องมีความพร้อม
ครับผมต้องมีความพร้อม
นะครับ แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ถ้าเผชิญเหตุอะไรมีมีอยู่ไหม
ซ้อมแผนเรา
มีมีครับผมตอนตอนตอนนี้ก็
ครับ
อ่ารอบซ้อมเนี่ยก็จะอยู่เดือนกุมภาเนี่ยนะครับก็กำลังกำลังจะมีการซ้อมแผนเป็นเผชิญเหตุอัคคีภัยแล้วก็เผชิญเหตุ อ่า จลาจลเนี่ยก็จะ ขอวิทยากรมาจากทางเรือนจำแล้วก็
ครับ
ถ้าดับเพลิงก็จะเป็นอบตลำพูที่เคยมาซ้อมให้เราตลอด
ครับ ก็ต้องต้องซ้อมแผนแล้วก็อุปกรณ์ที่ดูว่าเก่าเสื่อมโทรมมาต้องนำเสนอเพื่อจัดซื้อครับห้องนอน อะไรต่างๆมีเพิ่มเติมไหมครับที่ต้อง แก้ไขครับพี่คุณพี่มณีครับ
ค่ะก็ เอ่อที่นอนยัง ก็สะอาด ขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ อ่าอุปกรณ์ก็เหมาะสมแล้วก็เพียงพอกับสมาชิกของ ที่ที่อยู่เรื่องความปลอดภัยที่ เอ่อที่เห็นเนาะว่ามีกล้องวงจรปิดครอบคลุมทุกพื้นที่ ที่เสี่ยงรวมที่ดีขึ้นเยอะแล้วก็ความสะอาดเนี่ยค่ะ
ครับในส่วนของห้องน้ำห้อง อาบน้ำอะไรที่เข้าไปชมเป็นไงบ้างครับคิดว่าจะจะได้มีการประเมินคะแนนถึงประมาณไหนครับพี่มณีครับในฐานะที่ อดีตเป็น พยาบาล
ห้องน้ำห้องน้ำก็มีมีบางส่วนที่มีน้ำน้ำหยดอาจจะเพิ่งใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจก็คือ อ่าเรื่องนิดเดียวตรงนั้นถ้าเรื่องความปลอดภัยลักษณะของห้องน้ำก็โอเคถือว่าถูกถูกลักษณะ
ยังยังให้ความสำคัญกับการศึกษาเมื่อไหร่ที่มีการศึกษาดีการตัดสินใจอะไรดีก็ต้องดีไปด้วยครับต้องเพิ่ม
ใช่ค่ะใช่ ใช่
เพิ่มทวีคูณให้ให้เราแตกต่างกับที่บ้านมีอะไรเพิ่มเติมจะจะความสนับสนุนจาก
อ่า
หน่วยงานไหมครับเรื่องอุปกรณ์ความปลอดภัยแล้วแล้วก็ความพร้อมในการ
ร้านที่สอง ใช่ใช่ พี่อยู่ข้างนอกอ่ะ
เตรียม
เหลืออีกสิบนาที
ตัวความพร้อมในการรักษาความปลอดภัยที่เน้นนะครับ
อีกสิบนาทีพี่ถึงบ้านใช่ อีกสิบนาทีพี่ถึงบ้าน
แต่ก็มาเพิ่มเติมเรื่องการศึกษาเข้ามานะครับ
ก็
จะลอง
เอ
โอเค่ครับ
อจากจากที่
วางไว้บนโต๊ะในรั้วลูกกรง
เข้าไป เข้าไปดูข้างในนะก็วางเพียงพอแล้วก็ปกติห้องที่เป็นห้องสมุดทำกิจกรรมช่วงก่อนนอน
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนอ่าหลอดไฟในห้องสมุดก็คิดว่าน่าจะทำให้ทำกิจกรรมอะไรได้ ดียิ่งขึ้นนะครับ
ส่วนส่วนแสงสว่างก็โอเคในส่วนของจะประสานไปทางคณะกรรมการสงเคราะห์ สถานพินิจนราธิวาสของเราก็ให้จัดหาให้นะครับก็ให้ดำเนินการเร็วๆนี้ในอาทิตย์นี้จะจะดำเนินการให้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ประเมินนะครับมาตรวจก็ คิดว่าในภาพรวมก็ ดีกว่าเดิมก็ถือว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับในเรื่องสถานที่เรื่องสภาพแวดล้อมและเรื่อง อื่นๆทั่วไปก็อยู่ในขั้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ต้องฝากความมาตรฐานตรงนี้ไว้ให้ดีตลอดไปครับ หากท่านใดมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะที่มา ตรวจประเมินให้เราเสมอเลยตั้งแต่ปีที่ผ่านๆมาแล้วก็ อ่า อยากจะให้ท่านอะช่วยให้คำแนะนำเราตามตามความเป็นจริงก็คือแบบว่าจะให้เราจะได้พัฒนาตรงไหนเนี่ยเราก็จะได้นำไปทำเพราะว่า อ่าเท่าที่ทำเนี่ยก็เราเองก็ไม่รู้ว่าเราทำมาเนี่ยมันดีพอหรือยังได้มาตรฐานหรือยังแต่ว่าในในฐานะที่ท่านน่ะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิก็เลยก็คือก็เลยช่วยดูให้ด้วยคุณนะครับทุกท่านที่มาช่วยตรวจ มาตรฐานในวันนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด Film Channel รายการ